ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดบ้านคนดัง เปิดประวัติหมอภาคควงแฟนสาวเข้าพิธีวิวาห์บรรยากาศชื่นมื่น หากใครยังจำกันได้สำหรับนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือหมอภาค เมื่อหลายปีก่อนเป็นหนึ่งในบุคคลที่ไปช่วยเหลือทีมหมูป่าอะคาเดมี่ 13 ชีวิต ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เป็นที่โด่งดังจนชาวเน็ตตั้งฉายาให้ว่าหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ล่าสุดหมอภาคควงแฟนสาวเข้าพิธีวิวาห์แล้ว โดยเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ทางด้านภาคโลหารชุนเคลื่อนไหวผ่าน Facebook โพสต์ภาพงานแต่งงานของตัวเอง พร้อมแคปชั่นอีโมจิรูปหัวใจ2ดวง หลังจากนั้นชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และอวยพรขอให้ครองรักกันไปนานๆ ทั้งนี้หมอภาคสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้ารุ่นที่ 23 ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆของกองทัพหลายหลักสูตร เช่น หลักสูตรส่งทางอากาศ แอร์บอร์น รุ่นที่ 229 หลักสูตรจู่โจม เรนเจอร์ รุ่นทั่วไป รุ่นที่ 86 หลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจม มนุษย์กบ ซีล รุ่นที่ 34 หลักสูตรรีคอน รุ่นที่ 38 หลักสูตรการปฏิบัติการพิเศษ Special Operation รุ่นที่ 6 คอมมานโด รุ่นที่ 17 บวก PJ รุ่นที่ 9 เสนาธิการทหารบกชุดที่ 91 อีกด้วย ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า 1. หมอภาคเป็นคนหนึ่งที่ไปช่วยเหลือทีมหมูป่าอะคาเดมี่ 13 ชีวิต ถือว่าเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ 2. ความรัก ถ้าเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันมากพอแล้ว ควรแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณี 3. หมอภาคเป็นคนเก่งและได้รับฉายา หมอที่แกร่งที่สุดในปฐพี สมกับฉายาเลยทีเดียวครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้ เชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ